คุณกำลังฟัง
ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ครับ รายการที่จะมาชวนคุณแชร์มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งจากอดีตและปัจจุบันในแง่มุมต่างๆ พูดคุยกันสบายๆ เหมือนคุยกับลุงข้างบ้านครับ เมื่อพูดถึงกีฬาฟุตบอลนะครับ สิ่งที่อยู่คู่กันมาเสมอก็คือทีมฟุตบอลและก็แฟนบอลที่รักในทีมนั้นๆนะครับ แล้วหากวันใดก็ตามที่มีการแข่งขันเสียงเชียร์ของแฟนบอลก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นให้นักฟุตบอลของทีมตัวเองนั้นเนี่ยมีกำลังใจในการแข่งขันและก็สามารถทำผลงานออกมาได้ตามที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้ และถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการแข่งขันระหว่างทีมร่วมเมืองเดียวกันล่ะ แน่นอนว่าการแข่งขันที่มีความดุเดือดจากที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เสียงกองเชียร์ในสนามระหว่างทั้งสองทีมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคำสบถคำด่าคำสาปแช่งอีกฝ่ายหนึ่งบางครั้งก็ลามปามไปถึงการด่าพ่อล่อแม่เลยก็มี ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงและคุกรุ่นมากกว่าการแข่งขันระหว่างทีมปกติ เหล่าแฟนบอลจะรู้จักกันดีในชื่อของการแข่งขัน Derby Match ประเด็นนี้แหละครับลุงจะชวนทุกๆคนมาพูดคุยกัน จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันว่า Derby Match นั้นมีที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงเรียกการแข่งขันระหว่างทีมร่วมเมืองว่าเป็น Derby Match และลุงจะพาทุกๆคนไปดูตัวอย่าง Derby Match ที่น่าสนใจเป็นแมตช์ที่แฟนบอลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย คำว่า Derby Match นั้นมาจากไหน เรามาดูที่มาของคำคำนี้กันก่อนนะครับตามข้อมูลของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลีกฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเนี่ยนะครับได้เปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรม Derby Match นั้นเริ่มมาจากประเทศอังกฤษนั่นเองครับแต่จะเล่ากันที่มาที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยเกม Derby Match อาจจะต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองแอชบอร์นในมณฑลดาร์บี้ไชร์นะครับซึ่งช่วงเวลาที่ว่านั้นก็คือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ครับระหว่างที่เอิร์ลลำดับที่ สิบสอง แห่งดาร์บี้ที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดสมิธสแตนลีย์นะครับกำลังสูบซิการ์ตัวโปรดเขาก็ได้เกิดไอเดียเป้งขึ้นมาที่จะจัดการแข่งขันยิปซัมดาร์บี้หรือเดอะดาร์บี้การแข่งขันม้าเดอะดาร์บี้นี่นะครับถูกจัดขึ้นในเขตเซเร่แคว้นตอนใต้ของเมืองลอนดอนแข่งขันกันณสนามยิปซัมดาวโดยการแข่งขันแข่งม้านี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากสถานที่จัดนั้นง่ายต่อการเดินทางของคนอังกฤษจึงทำให้มีผู้คนเข้ามาชมการแข่งขันกันอย่างล้นหลามนอกจากการแข่งม้านี้ก็ได้มีร้านค้าต่างๆมาใช้พื้นที่ในการแสดงสินค้าของตัวเองอย่างมากมายด้วยนะครับทำให้งาน Derby Match นี้กลายเป็นวันสำคัญที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นความบันเทิงและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่อย่างมหาศาลครับและถ้าหากว่าเราลองจินตนาการถึงความโด่งดังในการแข่งขัน Derby Match นี้นะครับก็ถึงขนาดที่ว่าถ้าหากวันและเวลาในการจัด Derby Match เนี่ยไปชนกับการประชุมรัฐสภาของอังกฤษคุณผู้ฟังลองเดาเล่นๆดูสิครับว่าอะไรจะต้องหลีกทางให้กันอ่าหลายๆคนน่าจะเดาได้ถูกนะครับการประชุมสภาจะต้องมีการเลื่อนวันออกไปครับ เพราะว่าเหล่าสมาชิกต่างก็หนีเข้ามาดูการแข่งม้ากันหมดนั่นเองครับ และเมื่อวันเวลาได้ผ่านไปบริบททางสังคมก็มีการเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ความนิยมในการเข้าไปชมการแข่งขันม้า Derby Match นี้ก็มีความนิยมที่ลดน้อยถอยลงไป Derby Match จึงถูกนำมาใช้ในการนิยามการแข่งขันนัดสำคัญของกีฬาประเภทอื่นๆแทน อย่างเช่น รักบี้ ฮอกกี้ คริกเก็ต หรือแม้กระทั่งฟุตบอล โดยคำว่าดาร์บี้กลายเป็นคำที่แสดงถึงความสำคัญของแมตช์นั้นๆ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวอังกฤษได้ยินคำว่าดาร์บี้นำหน้า พวกเขาก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันมีความสำคัญและมีความมันกำลังรออยู่นั่นเองครับ โดยในปัจจุบันนี้นะครับคำว่า Derby Match ก็มักจะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในวงการฟุตบอล แต่ครั้งแรกสุดที่คำว่า Derby ถูกนำมาใช้ก็ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ครับ หลังจากที่หนังสือพิมพ์ Daily Express ได้นำเอาคำว่า Derby มาใช้พาดหัวเป็นครั้งแรก โดยใช้ในการโปรโมทการแข่งขันระหว่าง สอง ทีมร่วมเมืองลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันซึ่งนอกจากจะเป็นการโปรโมทการแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นการกระตุ้นความสนใจของแฟนบอลทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลก็จะเป็นตัวแทนของฝั่งสีแดง ส่วนเอเวอร์ตันก็จะเป็นตัวแทนของฝั่งสีน้ำเงิน โดยที่วัตถุประสงค์ต้องการที่จะตั้งคำถามกับแฟนบอลทั้งสองทีมว่าแมตช์นี้ใครกันแน่จะเป็นเจ้าแห่งเมอร์ซี่ไซด์จะเป็นสีแดงหรือจะเป็นสีน้ำเงิน เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจ และหลังจากนั้นนะครับคำว่า Derby Match ก็เลยถูกนำเอามาใช้เพื่ออธิบายการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมที่มาจากเมืองเดียวกัน และก็จะมีการเรียกชื่อเฉพาะตามเมืองนั้นๆ อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หรือในฝั่งลอนดอน อย่างเช่นอาร์เซนอลพบท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้หรือในฝั่งของเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับก็อย่างเช่นแอสตันวิลล่าพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ในศึกเบอร์มิงแฮมดาร์บี้เพื่อเป็นการปลุกเร้าอารมณ์แฟนบอลให้มีความ hype หรือมีความตื่นเต้นไปกับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง และเป็นการบ่งบอกว่าการแข่งขันนัดนี้มีความสำคัญมากเพียงใดครับด้วยความนิยมของกีฬาฟุตบอลนะครับ Derby Match จึงแพร่หลายไปยังลีกต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นดาร์บี้ดิมิลาโนซึ่งเป็นชื่อเรียกการแข่งขันระหว่าง สอง ทีมในเมืองมิลาน เอซีมิลาน และอินเตอร์มิลาน หรือในฝั่งของสเปนก็มีนะครับ เรียกว่าเอลเดบิมาริโอหรือการแข่งขันฟุตบอล Derby Match ระหว่าง สอง ทีมจากเมืองมาดริดเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริดโดยภายหลัง Derby Match นี้นะครับได้ถูกนำไปใช้เพื่อเรียกเกมสำคัญสำคัญในการลุ้นแชมป์อีกด้วย ตัวอย่างเช่นการแข่งขันระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาซึ่งในนัดนี้จะมีชื่อเรียกเฉพาะว่าเอลกลาซิโก หรือในฝั่งของเยอรมันนะครับไบเยิร์นมิวนิกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถ้าเวลาทั้งสองทีมนี้มาเจอกันจะมีชื่อเรียกประจำแมตช์ว่าเอลคลาสิเกอร์ครับและเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกม Derby Match นะครับไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะเพื่อสร้างโอกาสในการลุ้นแชมป์ให้กับทีมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เหล่าแฟนบอลต่างคาดหวังกันที่นอกจากจะส่งเสียงเชียร์ให้เกิดก้องในสนามแล้วเนี่ยยังเต็มไปด้วยการใช้คำพูดที่หยาบคายการเยาะเย้ยถากถางใส่ทีมตรงข้ามพฤติกรรมดังกล่าวนี้นะครับค่อนข้างจะขัดแย้งกับภาพลักษณ์ผู้ดีของชาวอังกฤษอย่างสิ้นเชิงครับความร้อนแรงของการแข่งขัน Derby Match นี้นะครับมีความร้อนแรงถึงขั้นที่ว่าแฟนบอลแต่ละฝั่งจะมีการแต่งเพลงเพื่อยั่วยุแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอนะครับอย่างเช่นใน North London Derby Match ที่นับว่าเป็น Derby Match ที่มีความดุเดือดที่สุดนัดหนึ่งในลอนดอนเลยระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์โดยทางฝั่งสเปอร์จะมีเพลงล้อเลียนอาร์เซนอลซึ่งไม่ได้มีถิ่นฐานอยู่ในโซนลอนดอนเหนือตั้งแต่แรกว่าอันนี้แปลเป็นไทยนะฮะไสหัวพวกแกไปซะหรือลอนดอนเหนือเป็นของพวกฉันเว้ยอันนี้อันนี้คือแปลแบบสุภาพแล้วนะครับจริงๆหยาบกว่านี้เยอะนะครับดูผิวเผินแล้วเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเพลงที่แซวกันเล่นๆนะครับแต่ว่าสำหรับชาวอังกฤษที่มีความคลั่งไคล้ฟุตบอลอยู่ในสายเลือดเนี่ยเพลงที่บรรดาแฟนบอลแต่งให้กับแฟนทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่จริงจังและเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆนะครับซึ่งพวกเขาก็จะถือว่าทีมข้าใครอย่าแตะอย่าได้มาล่วงเกินเป็นอันขาดนั่นเองครับเมื่อมองจาก passion และความคลั่งไคล้ค่อนข้างจะรุนแรงของแฟนบอลชาวอังกฤษนะครับแฟนบอลชาวไทยอย่างเราเองก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันก็แค่ฟุตบอลหรือเปล่าทำไมจะต้องเชียร์กันเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นทำไมจะต้องแบบมี passion รุนแรงขนาดนั้นนะครับด้วยวัฒนธรรมการเชียร์ฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยนะครับแฟนบอลอังกฤษเนี่ยเขามองว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแข่งขันแค่นัดนัดเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่ไม่สามารถที่จะอ่อนข้อให้กันได้เพราะว่าในมุมมองของแฟนบอลอังกฤษนะครับที่มีความผูกพันกับกีฬาฟุตบอลมาอย่างยาวนานเขามองว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่มากกว่ากีฬาแต่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตเลยทีเดียวนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเวลาแข่งขันฟุตบอลแต่ละนัดทำไม passion หรือว่าความมีอารมณ์ร่วมในเกมแต่ละนัดจึงมีสูงมากและยิ่งเป็นการแข่งขันแบบ Derby Match ที่เป็นทีมร่วมเมืองเจอกันทีมที่เป็นศัตรูเจอกันหรือเป็นทีมที่กำลังแย่งแชมป์มาพบกันเนี่ย passion ถึงได้สูงมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีนั่นเองครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของ Derby Match หลายๆคนก็พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่า Derby Match หมายถึงอะไรและก็มีที่มาที่ไปเป็นยังไงทีนี้ลุงจะพาทุกๆคนมาดูว่า Derby Match แมตช์ไหนบ้างที่แฟนบอลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงซึ่งลุงก็ได้หยิบยกตัวอย่างมาให้ห้าแมตช์ด้วยกันครับแมตช์แรกนะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเมืองแมนเชสเตอร์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับทั้งในเรื่องของการทำธุรกิจการดำเนินชีวิตและฟุตบอลทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานมาแล้วถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไป ราวๆประมาณยุค แปดสิบ จนถึงยุค เก้าสิบ ตอนต้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอุณหภูมิในการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการแข่งขันที่รุนแรงอะไรมากมาย เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นน่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานในการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดีกว่า แล้วก็มีผลงานที่จับต้องได้มากกว่าแมนซิตี้ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่กลางตารางจนถึงท้ายตาราง แต่ในช่วงเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาโมเมนตัมถูกเหวี่ยงมาทางฝั่งสีฟ้าก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเป็นเพราะว่าฝั่งแมนซิตี้นี้ทำผลงานได้ดีกว่ามีลุ้นแชมป์ทุกปี แตกต่างจากแมนยูไนเต็ดที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ปีศาจแดงก็ห่างเหินจากความสำเร็จไปนานพอสมควร โดยเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ ดังนั้นการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมเจอกันเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นที่สนามของแมนซิตี้หรือของแมนยูเอง ต่างฝ่ายต่างก็ใส่กันเต็มที่ครับ เพราะว่านั่นคือเรื่องของศักดิ์ศรี และเป็นการวัดกันไปเลยว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไรระหว่างสีแดงหรือสีฟ้านั่นเองครับฟุตบอล Derby Match แมตช์ที่สองที่จะแนะนำกันนะครับก็คือเอลกลาซิโกครับเอลกลาซิโกเป็นการแข่งขันระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดแห่งสเปนครับนี่คือคู่ Derby Match ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลสเปนนะครับทั้งสองทีมพบกันครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ความที่เป็นปรปักษ์ระหว่างกันของทั้งสองทีมเนี่ยเริ่มจากการเปลี่ยนถ่ายทางสังคมไปจนถึงความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองระหว่างชาวสเปนที่กรุงมาดริดและชาวกาตาลันที่บาร์เซโลนาและทำให้เวลาที่ทั้งสองทีมนี้พบกันทีไรความร้อนแรงของเกมฟุตบอลก็จะทวีคูณมากขึ้นเพราะว่ามันมีความหมายมากกว่าฟุตบอลแต่ว่ามันยังสื่อถึงมิติด้านอื่นๆทางด้านสังคมรวมไปจนถึงเรื่องของชาติพันธุ์นั่นเองครับมาต่อกันเลยในแมตช์ที่สามนะครับเป็นมิลานดาร์บี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเอซีมิลานพบอินเตอร์มิลานแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับว่ากันว่าการพบกันของทั้งสองทีมนี้เป็น Derby Match ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลีครับเพราะว่าต่างทีมต่างมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันถึงแม้ว่าทั้งสองสโมสรนี้จะใช้สนามแข่งสนามเดียวกันในนามของเอซีมิลานจะใช้สนามที่ชื่อว่าซานซีโร่ในส่วนอินเตอร์มิลานจะเรียกสนามเดียวกันนี้นะครับว่าจูเซปเป้เมียซาครับใครที่เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของฟุตบอลอิตาลีเนี่ยก็พอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานเป็นทีมทีมเดียวกันมาก่อนก่อนที่จะมีความขัดแย้งกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด โดยที่ความขัดแย้งนั้นเกิดจากเรื่องราวของการก่อตั้งสมาคมอินเตอร์เพื่อสนับสนุนให้มีการรับนักเตะต่างชาติเข้ามาอยู่ในทีมนั่นเองครับพอเกิดปัญหานั้นปุ๊บทั้งสองทีมก็เลยแตกออกเป็นสองทีมกลายเป็นเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานจนถึงปัจจุบันนี้ครับ Derby Match ที่สี่นะครับคือ North West Derby หรือเกมแดงเดือดนั่นเองครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับศึกแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลและแมนยูเนี่ยนะครับนับว่าเป็นศึก Derby Match ที่มีความยิ่งใหญ่และมีความสำคัญที่สุดในฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ทั้งเมืองลิเวอร์พูลและเมืองแมนเชสเตอร์ต่างมีความขัดแย้งกันมาตั้งแต่ในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษแล้ว เมื่อเข้าสู่ยุคที่ฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬาที่ชาวอังกฤษชื่นชอบเนี่ยความสำเร็จของทั้งสองทีมก็มีมากพอๆกัน เรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยทีเดียวดังนั้นเจอกันเมื่อไหร่ก็ต้องใส่กันไฟแลบทุกทีเลยครับ และ Derby Match ที่ ห้า ที่ลุงจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือ Derby Match ที่เรียกว่าซูเปอร์กลาซิโกครับ เป็นการพบกันระหว่างโบคาจูเนียร์พบกับริเวอร์เพลทซึ่งทั้งสองทีมนี้อยู่ในลีกอาร์เจนตินานั่นเองครับ ว่ากันว่าการเจอกันระหว่างโบคาจูเนียร์และริเวอร์เพลทถือว่าเป็น Derby Match ที่มีความดุเดือดที่สุดในโลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้ครับ แฟนบอลทั้งสองทีมจะช่วยกันทำป้ายกระดาษจำนวนมาก แล้วก็โยนเข้าสู่สนาม จุดพลุไฟสร้างสีสันหลากหลาย จนมีควันคลุ้งเต็มสนาม รวมไปถึงเสียงเชียร์อันดังกึกก้องเสียงโห่ร้องของแฟนบอลทั้งสองทีมที่ทำให้อัฒจันทร์แทบพังเลยทีเดียว ซึ่งศึกแห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองทีมนี้นะครับมีที่มาโดยที่พื้นเพของทั้งสองทีมนี้เกิดจากกรุงบัวโนสไอเรสที่อาร์เจนตินาก่อนที่ทางริเวอร์เพลทเนี่ยจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในเขตของนูเนสที่มีความมั่งคั่งมากกว่า ก็เลยสร้างความเกลียดชังให้กับฝ่ายหนึ่งก็คือโบคาจูเนียร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองทีมนี้ก็ถือว่ามีถิ่นฐานที่อยู่บูโนสไอเรสและมีฐานแฟนบอลที่ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรเลย ดังนั้นเมื่อมีปมอย่างนี้แล้วเวลาเจอกันเมื่อไหร่ก็เตะกันไฟแลบทุกทีเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวทั้งหมดของ Derby Match รวมไปถึงแมตช์ที่ลุงได้หยิบยกมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันว่า Derby Match นี้มีความสำคัญยังไง แล้วก็มีแมตช์ไหนบ้างที่ควรจะไปหามาดู ซึ่งลุงก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วพอจบการแข่งขันถึงเราจะทะเลาะกันถึงเราจะด่าทอแล้วก็อาจจะมีการขิงกัน อาจจะมีการแขวะกันบ้าง จบแมตช์ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเนาะโอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลเรื่องอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ Derby Match อื่นๆที่ลุงอาจจะไม่ได้หยิบยกเอามาเป็นตัวอย่างเอามาพูดคุยกันเอามาแชร์กันได้เหมือนเดิมเลยนะครับติดตามลุงข้างบ้านพอดแคสต์ได้ทุกวันอาทิตย์ทางรายการเกียรติบันเทิงเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณครับ ทาง เอ เอ็ม วปทเจ็ดเก้าสอง และเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทาง YouTube Channel ชื่อ Channel ว่าลุงข้างบ้านขีด Uncle Next Door สามารถฟังย้อนหลังได้ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเลยนะครับ จะฟังตอนไหนก็ได้ตามสะดวกเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับทราบคลิปใหม่ๆที่เราจะทำการอัปโหลดนอกเหนือจากที่มีพอดแคสต์ให้ฟังกันแล้วในอนาคตข้างหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ อี พี ต่อไปจะมีเรื่องอะไรที่จะมาพูดคุยกันก็อย่าลืมติดตามฟังนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ